ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รอพิซซ่ามาเสิร์ฟ แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศคนในร้านเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรา move จากข้างนอก outdoor มานั่ง indoor เพราะว่าฝนตกค่ะ เดี๋ยวมารอดูพิซซ่ากันนะคะ อันนี้จะเป็นพิซซ่าของทางร้านนะคะที่มีแบบนี้แบบเดียวบน Koh Chang นะคะ ซึ่งทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่ามีขายที่ประเทศบ้านเขาที่บ้านเขานั่นแหละ แล้วก็เขาก็เลยเอาตัวนี้เนี่ยมาขายที่ร้าน ก็จะมีจีบๆแบบข้างๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นซาลามี่อยู่ในนั้น แล้วก็ไม แอดเพิ่มไส้กรอกอิตาเลียนเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูหลังจากนั้นกันค่ะ น่าจะเข้าเตาอบแล้วแหละ จ้า เตรียมเข้าเตาแล้วค่ะ ชื่อเข้าเตาอบเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวรอดูนะคะ หลังจากเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง มาแล้วจ้า พิซซ่าจีบมุมของเรา ที่มีขายอยู่แค่ร้านเดียวบน Koh Chang แห่งนี้ที่เป็นแบบมีจีบนะคะ นี่ นี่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 ขอตัวไปชิมก่อนละค่ะ แต่ว่ามั่นใจแน่นอนว่าร้านนี้เด็ดสลัตีอยู่แล้ว เพราะว่าเคยมาทานแล้วนะคะ ให้เลย สิบ คะแนน เรียบร้อยแล้วนะคะ พิซซ่าหนึ่งถาดวันนี้ ก็สมกับที่ได้ให้คะแนนล่วงหน้าไว้แล้ว สิบ คะแนนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ปีที่แล้ว เนี่ยใหม่เองอ่ะใหม่ก็เคยมาทานร้านนี้แล้วเนาะ จำไม่ได้ว่าได้ลงรีวิวไว้แล้วหรือยัง แต่ว่าวันนี้ก็กลับมาตามรอยเดิมค่ะ แล้วก็ด้วยความมั่นใจถึงให้คะแนนก่อนแล้วนี่ก็สมกับที่ให้ไว้เลยนะคะ รสชาติฝีมือไม่ตกเลยค่ะถือว่าโอเค ถ้ามาเกาะช้างก็มาที่ร้านนี้นะคะ Pizzeria ค่ะ
เดี๋ยวไปสมุย
วันนี้มาซ้ำนะคะที่เดิมเลย Pizzeria อันนี้เป็นตัว white พิซซ่านะคะ ก็ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวของ tomato พิซซ่านะ ซึ่งเขาก็บอกว่า เราสามารถ half half ได้ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเราจะเอา half ของตัว white กับ tomato เนี่ย ความสุกมันจะไม่เท่ากันนะคะ ความไหม้ความเกรียมอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องให้เลือกเราเลือกไม่ได้ค่ะ ก็เลยสั่งสองถาด Pizzeria ค่ะ เกาะช้างนะคะ